สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นะครับพา FC ครับ พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่สายตัดนะครับ พามารับชมครับ สูตรทำเงินนะครับ เดินดีครับท่านผู้ชม นะครับ 83 มา 38 นะครับ ตัดตัวไหนมาตัวนั้น นะครับ สูตรปู่สายตัดเข้าทุกสูตรครับ สูตรบนสูตรล่าง สูตรล่างปู่ก็ให้ 83 นะครับ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นตัด 3 ตัด 83 มา 38 ปู่กาฬสินธุ์นะครับ มาหาปู่นะครับ โค้งสุดท้ายเลยนะครับ ปู่เดินทางไปกาฬสินธุ์นะครับ กลับมาจากงานกฐินท่านผู้ชมนะครับ ได้มา 538 583ท่านผู้ชมตัด 2 ตัวก็เข้า 38 นะครับ เข้าทุกสูตร เข้าทุกชุดนะครับผม เอามันนี้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้ว นะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ จะพาไปรับชมนะครับผม สูตรทำเงิน นะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับ ลอตเตอรี่นะครับ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชมนะครับผม สาธุบุญกับ FC นะครับ เพิ่นฝากมาทำบุญนำปู่ แล้วก็ทำบุญนำปู่กาฬสินธุ์นำ อันนี้เพิ่นฝากมาทำบุญนำปู่กาฬสินธุ์ สาธุ
สาธุ
อันนี้เพิ่นฝากมาทำบุญนำปู่นำ
สาธุ สาธุ
สาธุเด้อนะครับผม ให้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยนะปู่เนาะ เอา งวดที่ผ่านมา สูตรทำเงินของปู่ เห็นไหมครับ 83 ตรงๆ ตัดตัวไหน ออกตัวนั้น
บ่มักแปดงวดที่แล้ว
83 ท่านผู้ชม นี่ 83 สูตรทำเงิน
เลขเด่น
แล้วก็ชุดบนล่างของปู่ท่านผู้ชม ชุดบนล่างของปู่กะ 83 เด่นล่าง 83 ตัดคือกัน สูตรทำเงินกับตัด 83 สูตรล่างกับตัด 83 ตัดตัวไหนมาตัวนั้น เอาท่านผู้ชม แล้วก็ที่แม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปู่กาฬสินธุ์ มาหาปู่โค้งสุดท้าย ปู่เขียนให้บ่าวเฒ่านี่ 538 แต่ว่าในตัวที่ท้ายมาตัวสีแดงๆ เป็น 583 นะปู่เนาะ ปู่ก็ย้ำว่าสองตัวตัดเอา นะครับ เข้า 3883 นี่นะปู่เนาะ ท่านผู้ชมแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวจังรอ ถ้าปู่บ่ได้ไปกาฬสินธุ์ ปู่ก็อย่าโทรหาปู่กาฬสินธุ์เอาแม่นบ่ปู่ ถ้าปู่บ่ได้เดินทางไป ถ้าปู่เดินทางไปก็จังรอ ท่านผู้ชมนะครับ เอาสูตรทำเงินก่อน
ทำเงินจะไปต่อบ่
สูตรทำเงินก็ถือว่าแม่น
มันจะสัญจรหน่อย สู่
สัญจรนี่ปู่
สู่บ่ค่ะปู่
สู่สัญจรดู
สู่สัญจร
จะผ่านบ่
เชียงใหม่บ่ปู่
เชียงใหม่
งวดนี้ออกสัญจรเด้อท่านผู้ชมเด้อ อย่าลืมสัญจร 9มาแน่นอน <laughs> จะมาคุยกับปูอยู่ปูจะบ่เก่ามาแท้เด้องวดเนี่ย
สัญจรจะเป็นในสัญจร
ปูคิดว่าเก่าจะมาบ่ปู
ไอ้ งวดนี้เด่นเก้าอยู่เลย
เด่นเก้าอยู่ดีครับผมโอ้สูตรตรงเก้าอยู่ปูว่า เอา
สัญจร สัญจรจะผ่านบ่
2 1นะครับสูตรทำเงินปูเก่า1ตั้งเนาะปูนะ ปูก็บอกสูตรตลอดนะครับเด้อวิธีคำนวณสูตรทำเงิน2 2 1เอา1ตั้งแล้วก็ไล่ไป6ตัว นะครับแล้วก็ตัวที่7ก็มาต่อเลข เทียที่2
ได้เลข ตารางแล้ว
เลขในตารางนั้นมาปู
ตาราง
ครับ โอ้ มีเก่าอีหลีตัวละปู
โอ้จะผ่านบ่
ผ่านปูผ่านมีเก่า
เด่น วันนี้
โอ้เด่นเก่ากับ0วิ่ง 9กับ0
เด่น
4 5 6
4 9
9 0 1
4 0 4 1 5 9
ครับ
5 0 5 1 6 9 6 0 6 1
เด่นตัวใดละปู
เด่นได้หลายตัวที่เด่นๆนะ ชนกันตลอดนะ
ศูนย์บ่ปู บ่แม่นจะบ่แม่นเก้าบ่เนาะปูเด่นผิดตัวแล้วบ่ครับ
จังหวะ
<laughs>
เด่นจังสันเด้ ที่ชนกัน เลขตัวเด่นตัวชนกันหลายสูตรนะ
ครับ
ตัวชนกันหลายสูตร ตัด
โอ้ ตัด51
ชนกันในหลายสูตร
เก่ามาแรงนะปูอย่าลืมว่าเก่ามาแรงสัญจร
เอาเลขสัญจรที่ยังบ่ ที่ยังบ่มามีเหลือแค่นี้
ครับ
ที่ยังบ่ออก
59 69
<laughs>
ครับ วงตัวใดปู
เดี๋ยวตัดก่อน
ตัดตัวใดออกตัวนั้นเด้อปูเด้อ50นี่ไหมคือเด่นศูนย์อยู่คือตัด50ปู
มันก็เด่นแค่ตัวนี้ เด่นแค่สองคู่
ตัวร่องคือไอ้
ลองนี่ ขีดไว้เนี่ย
ครับ
บ่กล้าตัด เพราะบอสเลขสัญจรชอบมีเก้า
เอา50คือตัดปู
มันตรงเลขไอ้นั่น
เฮ็ดสูตรตรงกันให้เบิ่งเลยค่ะปู่
สูตรตรงกันมัน
ค่ะ หนึ่งสองโอ้เอากับ40ตรงนี่ค่ะปู่นะ
50บ่ตรงนี่ปู
ตัดตัวนี้ก็ได้40
ค่ะ
50ในปู 50บ่ตรงนี่นะ
นะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่ง
51กับตรง
50บ่ตรงนี่ปู
ยัง สาม เด็กวันนี้ ทำเก่าทำมาบนอย่างเดียวเก้า
ครับ
เพราะล่าง
บนอย่างเดียว
ล่าง
ครับ
บเก่าบ่มาล่าง เหลือแค่นี้แหละเหลืออยู่สามคู่
ครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าติดศูนย์ถ้าเด่นถ้ามันเด่นศูนย์เนี่ย
ครับ
ลองตัวนี้ลองดู
อันนี้ก็ตัดคือเก่าบ่ปูน่ะ
ไหน ตัวนี้ตัด
อันนี้ดิ
บ่ตัด
บ่ตัดวงบ่ปู
บ่กล้าตัดตัดสองตัว
ตัดตัวไหนปู
51ก็50
อ้าวตัดยูนบ่50นี่ก็ตัด เอาตัดตัวไหนออกตัวนั้นแหละท่านผู้ชม
<laughs> มันเหลือแค่นี้แหละเลขสัญจร
ครับ
ตัด40ตัดบ่ค่ะปู่
ตัด
จะเหลือ60ตัวเน้น
กัน49 59 69
ส่วนมากท่านผู้ชม ตัวจะออกตัวที่ปูตัดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่ปูเน้นบ่ค่อยออก ส่วนมากจะออกตัวที่ปูตัด นะครับผู้ใดมักตัวที่ปูตัดนี่ก็เอาไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ ตามนี้
มีแค่นี้แหละ
41กับ61เป็นตัวกัน
ป้องกัน
เหลือวงตัวเดียวคือ60 40นี่ จังไหนปูคือได้ตัด
ตัดตรงกัน
มันตรงกัน
ถ้าตัวร่อง ทำมาได้บนมีตัวนี้ตัวหนึ่งตัวร่อง
บ่าวเถาว่าถามาจะมาหาศูนย์ตัวตัดปูนี่แล้วงวดนี่ งวดนี้มักอยู่ที่ท่านผู้ชมหาศูนย์น่ะ จังว่าเอ้าปูคือตัดหาศูนย์เอา นะครับ
ไม่แน่
ไม่แน่เด้อ ท่านผู้ชมนี่
เลขสัญจรเป็นไปได้หมด
สัญจรมาแน่จะมาหาศูนย์เลขบ่าวเฒ่า นี่เห็นบ่งวดที่แล้วปูตัดตัวใดมาตัวนั้น เห็นบ่ครับผม เนี่ย83เห็นบ่83นี่อุตสาห์สูตรปูตรงกันตั้งสูตร ตรงกันที่83ปูยังเบาปูตัด นะครับ งวดนี้อย่าถิ่มตัวนี้หาศูนย์ หาลอตเตอรี่ไปลดท่านผู้ชมเบาเท่าขึ้นมักอยู่งวดเนี่ย เอาอีหลีที่ปู คือจังงวดที่แล้วนี่บ่ขึ้นมักหาศูนย์นี่คิดว่าบ่มา วิ่งวิ่งศูนย์ให้เก่าบ่ปู
นี่สูตร เด่นชนกันหลายสูตร
เก้าเด้ปู
ร่องตัวร่อง
เก้าตัวร่อง ผู้ใดมักเล็กวิ่งเก้ากับศูนย์แต่ว่าปูเด่นศูนย์สูตรทำเงิน บ่เนี่ยแล้วปูนี่มันจะมานี่905งวดนี่ นี่ท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่83ปูตัด ตัวเด่นส่วนมากปูเด่นบ่ออกเด้อมาตัวตัดย้ำท่านผู้ชมย้ำ FC ถ้าใครชอบตัวตัดปูนี่หาลอตเตอรี่ไว้เอาไว้เลย เพราะว่าส่วนมากจะมาตัวตัด ปู่กาฬสินธุ์ล่อก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นไหมครับ583แต่ปูเขียนให้บ่าวเฒ่าเมื่อนั้นนะ538นะปูเนาะ บ่าวเฒ่าก็ว่าอยู่มันจะบ่มา38บ่แต่ว่าบ่าวเฒ่าได้เขียนตามที่เพิ่นเฮ็ดมาที่ท้ายมาตัวสีแดงๆ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมสูตรทำเงินนะครับ9คู่ นะครับ49 59 69นะครับ40 50 60นะครับ41 51 61นะครับปูวงกลมเม็ดเดียว60ตัวรอง49 59 69นะครับตัวกัน41 61ผู้ใดมักตัวตัดเอาเป็นตัวเด่นเลย40 50 51นี่เอาแค่3คู่ ตัดตัวไหนออกตัวนั้น <laughs> แคปหน้าจอท่านผู้ชม นะไปหาหยิบจับ ลอตเตอรี่นะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู นะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเนาะ พอกันคลิปหน้าครับ เอาสาธุครับปู ให้โชคให้มาเนาะปูเนาะเอาสาธุครับ